สวัสดีค่ะดิฉันพิชรีพรหมช่วย
สวัสดียามเช้าครับผมสมฤทธิ์ลือชัยครับ
ต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการธรรมในใจนะคะวันนี้วันเสาร์ที่ 13 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะเมื่อวานนี้ค่ะอ้ายเป็นวัน ตรุษจีนก็ถือว่าเป็นวันปีใหม่ของชาวจีนนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ย้อนไปสัก 3-4 วันก่อนก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของอ้ายด้วยนะคะแบมจำได้ทุกปีละค่ะแบมพูดทุกครั้ง
เพราะฉะนั้น งานเกิดของอ้ายรวมกับตรุษจีนก็ขออั่งเปา
ค่ะ ขออั่งเปาได้ค่ะเขาบอกว่าคนรวยเนี่ยมักให้ไข่มุกมันคือสุภาษิตจีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าให้เป็นของขวัญให้เงินให้ทอง
อืม อ่าอ่า ครับ
ให้โชคลาภอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าสำหรับนักปราชญ์แล้วเนี่ยนะคะเขาให้สิ่งที่มีค่าที่สุดของเขานั่นก็คือคัมภีร์คือหนังสือคือปรัชญา
ครับ อ่า คือ โอ
เพราะนั่นแหละคือแนวทางในการดำเนินชีวิตเราให้เงินทองไข่มุกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
้ เออ อืม
มันก็แค่นั้นอ่ะบางทีมันอาจจะเป็นการมอมเมาเราเสียด้วยซ้ำทำให้เราเนี่ยไปหลงและไปยึดติดทำให้เราไม่มีความสุขเพราะว่าเราอยากจะได้อีกใช่ไหมคะอยากได้เพิ่มมากขึ้นแต่ว่าการให้หนังสือให้คัมภีร์ให้ปรัชญาเนี่ยมันให้ถึงใจนะคะอ้ายมันทำให้ความรู้แล้วก็มันให้
อ่าอ่า อ่า อ่า ใช่ อ่า อืมให้ความรู้เนี่ยนะเออ
ความคุ้มครองแล้วก็เขาบอกมีวิชาความรู้เหมือนมีทรัพย์นับแสนเพราะว่าเราจะทำยังไงก็ได้เพราะว่าเรามีบ่อเกิด
อืม
ของปัญญาความรู้นะคะงั้นเดี๋ยวจะมอบให้อ้ายสักลังหนึ่ง
ครับ อ่ะจริงๆนะฮะผมเห็นด้วยแล้วผมก็
ค่ะ
ชอบหนังสืออยู่ละโดยเฉพาะหนังสือธรรมะนะ
ใช่
ผมมาสร้างกระแสด้วยการให้ของขวัญ
อืม
ให้ของกำนันโดยหนังสือธรรมะกันดีไหมครับท่านผู้ชมครับนะ
นะนั่นคือให้ของล้ำค่าที่สุดแล้วจริงๆนะคะ
ครับฮะฮะอ่ะ
ซึ่งเราก็ให้อ้ายตลอดเวลาอยู่แล้ว
ใช่ใช่ทั้งต่อหน้าและลับหลังผมก็ได้หนังสือจากแหม่มไปเยอะเลยหนังสือธรรมะแหม่มเขาไปเจอใครได้มาก็มาแบ่งให้นะฮะ
นะคะ ค่ะไม่
โดยเฉพาะท่านอาจารย์ อวศิน
ใช่ค่ะอาจารย์วิสินท่านจะเมตตาฝาก
นะฮะ ท่านจะมอบให้ฝากมาแล้วผมก็ <laughs> กราบขอบพระคุณอาจารย์ผ่านรายการด้วยนะคิดว่าอาจารย์คงดูรายการอยู่
ค่ะ
ไอ้มาที่คติธรรมจากพระไตรปิฎกนะครับ
ค่ะ
วันนี้นะฮะเป็นเรื่องกาสาวพัสกับกิเลสอันเปรียบเหมือนน้ำฝาดผู้ใดยังไม่ปราศจากกาสาวะก็คือกิเลสซึ่งเปรียบเสมือน น้ำฝาดเนี่ยนะฮะปราศจากธรรมะคือความข่มใจและสัจจะคือความจริงใจมานุ่งห่มกาสาวพัส ผู้นั้นหาสมควรนุ่งห่มกาสาวพัสไม่ ผู้ใดคายกิเลสที่เปรียบเหมือนน้ำฝาดได้แล้ว ตั้งมั่นดีในศีล ประกอบด้วยธรรมะธรรมะคือความข่มใจนะครับและสัจจะความจริงใจ ผู้นั้นแลย่อมสมควรนุ่งห่มกาสาวพัส อันนี้จากธรรมบทครับแหม่ม คือหมายความว่า ถ้ายังไม่ละ ไม่อะไรนะฮะสลัดทิ้งกิเลสความอยากลงไป
ค่ะ
ไม่มีความข่มใจ ไม่มีความจริงใจ ไม่สมควรนุ่งห่มกาสาวพัสแต่เมื่อไรก็ตามที่ท่านได้คายทิ้งความอยากหรือกิเลสทั้งปวงได้ มีความข่มใจแล้วก็มีสัจจะความจริงใจ สมควรที่จะได้นุ่งห่มอันนี้ก็เป็นคติจากพระไตรปิฎกในวันนี้นะครับ
ค่ะนี่ก็เหมือนกับอะไรนะคะสำหรับ ผู้คนที่คิดจะบวชเนาะ
ครับ
คนไทยเนี่ยนะคะที่นับถือศาสนาพุทธเนี่ยก็อันหนึ่งประเพณีก็คือว่าต้องการให้ลูกชายเนี่ยได้บวช
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะแต่ว่าอย่าถือว่าเป็นแค่ประเพณีเท่านั้นแต่ต้องถือว่าใจของเราเนี่ยบวชไปเนี่ยเพื่อที่จะนำธรรมะขัดเกลาแล้วก็นำมาใช้ในชีวิตแล้วก็ให้กับญาติเหลือที่วันที่เขามา
อ่า
ปลงผมบวชนาคเขาจะได้รับบุญกุศลด้วยไม่ใช่ได้ว่าได้รับแต่ซอง
อ่าฮะ อ่า ฮะครับ
นะคะนะถึงเราเป็นฆราวาสแล้วก็ เราก็ขัดเกลาที่ใจของเราได้
ครับ
นะคะมาที่แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะนั่นก็คือน้องก้อยศุจิกาวงศ์พิมลพรนะคะน้องก้อยคนนี้ก็มีคำถามว่าเกิดมาทำไม
ครับ
แล้วก็ค้นหาแสวงหาจากสิ่งใกล้ตัวก่อนนะว่ามันมีอะไรในผับในบาร์
อืมอืม เออ
หรือคนโน้นคนนี้แล้วอ่านหนังสือ
อ่า
แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยเถิบมาแล้วมาเป็นวัดนะมาเป็นวัดปั๊บแล้วก็ค่อย ไปปฏิบัติธรรมลองไปบวชอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อที่จะดูซิว่าสิ่งที่เรากำลังค้นหาอยู่เนี่ยมีคำตอบได้หรือเปล่าเพราะบางคนเนี่ยเวลาเราไม่สามารถที่จะตอบใจตัวเองได้เนี่ยมันทุรนทุรายนะคะอ้ายมันไม่มีความสุขไงจนกระทั่งวันหนึ่งถ้าเราได้รับคำตอบแล้วมันถึงจะหยุดได้
อืม อืม
พอหยุดได้นั่นแหละค่ะจุดนี้เป็นจุดสำคัญมากเลยนะคะเพราะว่าเรากำลังเริ่มขัดเกลาและธรรมะของเราเนี่ยกำลังที่จะแบบเจริญแล้วก็งอกงามขึ้น
อืมฮึ
อันนี้ค่ะมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องแบบเดินทางกันต่อไปนะคะก็ไปฟังเรื่องราวของน้องก้อยกันต่อเลยค่ะ
ครับ
หนูว่าหนูไม่รู้จักพ่อด้วยซ้ำหนูไม่รักพ่อและแถมหนูยังไม่รู้จักพ่อด้วยซ้ำค่ะ
เออเห็นไหม เออ
เพราะว่าหนูมองแต่ตัวเองอะค่ะ
ใช่
คือหนูเห็นแต่ตัวเองเห็นแต่แบบเห็นแต่สิ่งที่เราต้องการ
ครับ
มีแต่ตัวเองเห็นแต่ความต้องการของตัวเองแต่เราไม่เคยได้ลองมองเขาจริงๆว่าแบบ พ่อเราอะ เขาถูกเลี้ยงดูมายังไง
เออ
เขาอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบไหนพอเรามามองอย่างเงี้ยเราเลยเห็นเลยว่าที่มาของการที่พ่อเราเป็นแบบเนี้ยเพราะว่าเนี่ยมันคือเขา
เออ
แต่เรากำลังอยากให้เขาเป็นอย่างที่ใจเราต้องการนะคะ
ครับอืม
มันก็เลยแบบมันก็ไม่ตรงกันขึ้นมาใช่
ฮะฮะ เออฮะฮะ
อืมค่ะแล้วคุณแม่ล่ะคะคือคุณแม่เราได้กอดคุณแม่ไหม
คุณแม่เนี่ย กอดไม่บ่อยค่ะกอดไม่บ่อยแต่ไม่ได้รู้สึกว่าการกอดแม่นี่เป็นสิ่งที่ขาดไปเพราะยังได้แบบมีโอกาสวันเกิดหรือวันสำคัญอะไรก็ยังแบบได้กอดกันบ้างอย่างเงี้ยค่ะแต่หลังจากวันนั้นที่กอดพ่อแล้วก็เริ่มค่อยๆปฏิบัติธรรมมาเรื่อยๆอะค่ะ
อืม อ๋อ ค่ะ
กอดแทบจะทุกครั้งที่จากลากันเลยค่ะ
อืม
อ๋อ
ทุกครั้งที่เจอทุกครั้งที่จากเพราะเรารู้สึกว่า มันอาจจะเป็นกอดสุดท้ายที่เราจะได้กอดกันก็ได้
อืม
ใช่
มันอาจจะเป็นคำบอกรักคำสุดท้ายที่จะได้บอกให้พ่อกับแม่รู้ก็ได้
อืม
อืม
พอตั้งแต่วันนั้นที่เราเริ่มปฏิบัติมาเรื่อยๆแล้วเราก็เริ่มคิดแบบนี้อย่างนี้เราก็ทำตลอดเลยค่ะ
อืม
ทำจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
อืม
อืม
อ่าฮะ
ทำไมหนูจึงแบบสนใจในเรื่องของการปฏิบัติธรรมคะ
จริงๆจุดเริ่มต้นของการสนใจหนูว่ามันมาตั้งแต่ตอนหนูอยู่มัธยม3ค่ะหนูต้องเลือกสาขาแล้วว่าหนูจะเรียนสาขาอะไร
อืม
ไปสอบคณะอะไรจะเป็นอะไรแล้วเหมือนหนูถามไปเพื่อนอ๋อเดี๋ยวไปเป็นอยากทำงานเป็นไกด์
อืม
อยากเป็นผู้บริหารอยากทำงานนู่นอยากทำงานนี่ เนี่ยเรากลับมาถามตัวเองแล้วก็มานั่งดูทำไมเราไม่อยากเป็นอะไรอ่ะ ทำไมเรารู้สึกว่าที่เพื่อนพูดมาเราไม่อยากจะทำอย่างที่เพื่อนพูดเลย
อืม
ตอนนั้นเราก็เริ่มแบบเฮ้ยเราแปลกอะไรนะเราเกิดอะไรขึ้นแล้วเราก็มานั่งทบทวน เฮ้ย แล้วคนเรามันเกิดขึ้นมาเกิดมาแล้วก็เรียนอย่างนี้แล้วก็เรียนจบแล้วก็ไปทำงานมีครอบครัว แล้วก็ได้เงินโอเคมีความสุขแต่ก็ต้องเจ็บ แล้วก็ต้องตาย
อืม
อืม
เกิดมาแค่นี้เหรอคือวันนั้นเรารู้สึกว่า ทำไมมันช่างไม่มีคุณค่าใดๆของการเกิดขึ้นมาเลยอ่ะ
อืม
มันเกิดมาแล้วทำอย่างเงี้ยกันทุกคนมองพ่อก็เป็นมองแม่ก็เป็นมองเพื่อนก็เป็น เราเกิดมาทำแค่นี้แล้วมันคือตอนนั้นเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ไม่มีคุณค่าสำหรับเราในวันนั้นแล้วเรารู้สึกว่าเราหาความหมายของการมีชีวิตอยู่ของเราไม่ได้ที่เราจะเกิดมาแล้วเพื่อแค่นี้เราก็ตายไป มันเป็นสิ่งที่ค้างอยู่ในใจตั้งแต่วันนั้นแล้วเรารู้สึกว่า ไม่ใช่เรารู้แล้วว่ามันมีคำถามเกิดขึ้นมาแต่ด้วยความที่ว่าเราอะ เป็นลูกคนเดียวแล้วเรารู้สึกว่าพ่อแม่เราอะเขาแบบ เขาปล่อยเรามากเลยค่ะอยากทำอะไรก็ให้เราทำจะไปไหนก็ให้เราไปแล้วเรารู้สึกว่า หน้าที่ตอนนี้เราก็กลับมามองเราต้องทำอะไรโอเคเราต้องเรียนเราต้องสอบเราต้องทำคะแนนให้ดีเราต้องไปสอบเข้าคณะให้ได้เราต้องทำนั่นทำนี่ให้ได้คือเรารู้สึกว่าโอเคหน้าที่ตอนนี้เราต้องทำอย่างนี้เราก็ทำตามหน้าที่ที่เราต้องทำก่อน
อืม
เพราะมันเหมือนเป็นสิ่งเดียวที่เราจะทำได้ในตอนนั้นหนูก็เริ่มกลับมาแบบโอเคงั้นเราจะเรียนหนูก็มาแบบเอาเลยตั้งใจเรียนเพราะว่าหนูชอบเที่ยว หนูเป็นเด็กชอบเที่ยวหนูชอบแบบหนูรู้สึกหิวไงเพราะหนูรู้สึกว่า หนูหาคำตอบของการว่าเกิดมาทำไม
อ๋อ
คือในขณะที่เรียนไปด้วยแต่หนูก็หาคำตอบไปด้วยหนูเลยคิดว่าเดี๋ยวไปเที่ยวคงรู้มั้ง
อืม
เดี๋ยวไปทำนู่นทำนี่หลายๆอย่างคงได้คำตอบมั้ง
อ่า
หนูก็เลยไปต่อรองกับพ่อแม่ว่าโอเคถ้าหนูเรียนได้คะแนนเท่านี้นะ
อืม
แม่ให้หนูกลับบ้านดึกนะ
อืม
แม่ให้หนูไปเที่ยวนะซึ่งหนูรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวหนูจะได้เพราะหนูก็ตั้งใจเรียนมากเพื่อจะให้ได้เพื่อจะได้ไปเที่ยวไม่ใช่ได้คะแนนนะคะเพื่อได้ไปเที่ยว
ค่ะ เพื่อแสวงหาคำตอบของเรา
ใช่แล้วแม่ก็ให้
นะ อ่า
โอเคได้แล้วเราก็ได้คะแนนอย่างนั้นจริงๆ
ฮะ
แล้วแม่ก็ให้เราเที่ยวซึ่งเราก็แบบไป ตอนนั้นผมเราสั้นแค่นี้แต่เราก็เที่ยวผับแล้วอะ
อ่า
อืม
แต่เราไม่ได้ไปกินเหล้านะแต่เราแค่อยากไปรู้ว่าข้างนอกมันมีอะไรอะ
อืม
นอกจากห้องเรียนนอกจากที่บ้านเราอยากรู้ว่า
เขาใช้ชีวิตกันยังไง
เขาใช้ชีวิตกันยังไงหรือว่ามันมีอะไรที่เราขาดหายไปแล้วเราไม่รู้
อืม ค่ะ
ตอนนั้นเราก็เลยไปตามหาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
โดยที่ตอนนั้นทำอะไรได้หนูทำหมดเลยคือทำเท่าที่ทำได้ของเด็กคนหนึ่งในตอนนั้นเลยค่ะ
อืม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 
ใช่ค่ะหลังจากเวลาที่เราเลิกเรียนนะ
อ่าฮะฮะฮะคือเราไปเที่ยวไปกินไปทำอะไรก็แล้วแต่กับเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยนะและคำตอบที่ได้คืออะไรอะ
ก็ยัง
ยังไม่ได้คำตอบใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะยังไม่ได้จนเข้ามหาวิทยาลัยค่ะ
อ่าอ่า ฮะ
เข้ามหาลัยเราก็ยังไม่ได้คำตอบนั้น
อ่า
อืม
แต่มันมีช่วงเวลาตอนกำลังจะไปฝึกงานค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็เลยมีช่วงเวลาว่างอยู่ประมาณเดือน2เดือนกว่าๆแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นเด็กที่ไม่ชอบอยู่เฉยๆกับบ้าน
อืม
อืม
ต้องไปทำอะไรสักอย่างอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยอ๋อตอนนั้นบ้านเราอยู่แถวคลองเจ็ดอะค่ะแถวคลองเจ็ดแล้วเราแบบมันใกล้วัดปัญญานันทาราม
อืม
อ๋อตรง
อืม
ใช่
ลำลูกกาคลองเจ็ดเนาะ
ใช่ค่ะเราใกล้ตรงนั้นแล้วเราก็เลยแล้วเราก็มันก็มีเหตุปัจจัยที่ทำให้เรารู้ว่ามันมีปฏิบัติธรรมเราก็เลยงั้นใช้ช่วงเวลาที่ว่างเนี่ยแหละไปปฏิบัติธรรมดีกว่าเพราะมันไม่มีอะไรทำ
อืม
ใช่ค่ะแล้วตอนนั้นเราก็ยังไม่มีเงินอะไรด้วยจะไปอย่างอื่นเราก็คงไปไม่ได้ปฏิบัติธรรมนี่แหละถูกสุด
Yeah.
ฟรี
ฟรีแถมกินได้แบบเต็มที่ด้วยเราก็แบบโอเคโอเคนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะเป็นจุดเริ่มต้นแล้วหนูก็ไปปฏิบัติธรรมพอช่วงเวลาตอนไปปฏิบัติธรรมที่วัดปัญญาเนี่ยแหละเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าหนูชอบทำงานจิตอาสาค่ะแล้วก็แบบปฏิบัติธรรมไปด้วยแล้วก็ช่วยงานพระอาจารย์ไปด้วยพระอาจารย์ที่นั่นมีอะไรที่แบบจะให้โยมช่วยหนูก็แบบทำหมดเลยอะไรที่หนูทำได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จนทำไปปฏิบัติธรรมไปพระอาจารย์ท่านชวนบวชชีไหมบวชเลยไหมคือตอนนั้นเราเห็นผู้หญิงใส่ชุดขาวปฏิบัติธรรมเราก็พอรู้แล้วว่าเรียกว่าเป็นชีแต่พอพระอาจารย์ถามคำนี้มันเหมือนมันมาสะกิดบางอย่างในใจเราว่าแบบ
ค่ะ
เฮ้ยใช่บวชชี
อ่า
เราเลยรู้สึกว่ามันเริ่มได้คำตอบบางอย่างของชีวิตแล้วฉันจะเกิดมาทำไม
อืม
เริ่มเห็นว่าฉันอยากเป็นชีฉันอยากเป็นชี <laughs> ฉันอยากมีวิถีแล้ววิถีชีวิตแบบนี้แล้วใช้ชีวิตแบบนี้
เออ
เราก็เลยกลับไปขอแม่ค่ะว่าแบบแม่หนูรู้แล้วหนูขอไปบวชชีนะแม่บอก
ค่ะ
ไม่ได้จ้ะลูก
อืม
ไม่ได้
อ่า
หนูว่าทำไมถึงไม่ได้อ่ะ
อืม
ต้องเลี้ยงดูแม่ก่อน
อืม
อื
เพราะว่าเป็นลูกคนเดียวแม่
ม
อืม
อยากให้ดูแลแม่ก่อนดูแลครอบครัวก่อน
อืม
โอ้โหวันนั้นรู้สึกข้างในมันรุนแรงมากเลยค่ะ มันเหมือนว่าเราเริ่มเจอว่าเราเกิดมาทำไมแล้วแต่เรายังแบบเราไปทำไม่ได้อะ
อืม
แต่เราต้องแบบ โอเคหน้าที่เราต้องทำอะเราก็ต้องดูแลพ่อแม่อย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็เป็นจุดเปลี่ยนตั้งแต่วันนั้นเลยค่ะ
อืม
อืมทำไมคิดว่าการบวชชีเราจะได้คำตอบมากขึ้นคะ
อืม
เพราะว่าตอนที่เราไปอยู่ที่วัดแล้วเราฟังธรรมะของพระอาจารย์แล้วเรารู้สึกว่ามันแบบ มันเหมือนมันตื่นทุกวันเลยค่ะมันเหมือนมันใช่เลยยิ่งฟังใช่เลย
อืม
ทุกเป็นอย่างนี้ใช่เลยคือข้างในมันมีแต่คำว่าใช่ใช่ใช่มันผุดออกมาจนเราแบบเรามองไม่เห็นทางอื่นแล้วว่าเราจะแบบ คือด้วยความว่าคำถามนี้มันน่าจะทำให้หนูทุกข์มาก แล้วหนูหาคำตอบของความทุกข์เนี้ยไม่ได้แล้ววันที่ไปฟังพระอาจารย์แล้วเหมือนแบบ มันได้คำตอบ ทุกข์มันคลายออกไปแล้วหนูเลยรู้สึกว่านี่แหละมันคือทางที่เราจะมีชีวิต ในโลกนี้บนโลกนี้อะค่ะ
อืมคือความทุกข์ของหนูเนี่ยมันไม่สามารถที่จะบอกเป็นเรื่องราวได้หรือว่ามันรู้สึกแค่แบบ เราไม่สบายใจเรารู้สึกว่าเราสงสัยค่ะ
มันเหมือนตื่นมาแล้วไม่รู้สึกอยากมีลมหายใจอยู่อะ
อืม
มันเหมือนตื่นมาแล้ว มันก็เห็นการวนซ้ำของการใช้ชีวิต ตื่นมาแล้วก็สุข กินของอร่อยแล้วก็มีความสุขไปเที่ยวแล้วมีความสุขแต่เวลาเราเลิกกับแฟนให้เราเป็นทุกข์เวลาเราไม่ได้ดั่งใจเฮ้ยเราเป็นทุกข์ แล้วเราต้องสุขสุขทุกข์ทุกข์อย่างนี้ไปอีกนานเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
แล้ว
แสดงว่าอย่างนี้ก็เหมือนกับว่าเราแสวงหาเหมือนการ ความสงบเนาะพี่ว่า เหมือนกับเราต้องการการพ้นทุกข์อะแล้วเราต้องการความสงบด้วยเพราะว่าความสุขเนี่ย ไม่มีอะไรความสุขเสมอเท่ากับความสงบเพราะความสุขเราหาได้แต่ว่าความสงบทุกวันนี้ค่อนข้างจะหาได้ยากมากซึ่ง
อืม
เราต้องทำเอง แล้วความสงบเนี่ยแหละจะนำความสุขที่แท้จริงเนี่ยมาให้กับเราเพราะมันหนูคิดมากไหมคิด
คิดค่ะหนูคิดกับการมีชีวิตเยอะมากค่ะ
อื ม
อืม
คิดเยอะคิดใคร่ครวญทบทวนเป็นคนที่แบบทำสิ่งนี้แล้วดีไหมแล้วเวลาทำแล้วเกิดไม่ดีขึ้นมาหนูจะมาคิดทบทวนว่าเราทำพลาดอะไรเราทำอะไรไปเราทำให้ใครเดือดร้อนไปหรือเราทำอะไรคือหนูจะเป็นคนกลับมาทบทวนกับสิ่งที่พูดสิ่งที่ทำค่ะหนูจะแบบมีนิสัยเป็นแบบนี้
ค่ะ อ๋อนี่เราคิดไปคิดมาบางความคิดเนี่ยบางทีเราก็ตันเนาะ
อืม
ใช่ค่ะแล้วเหมือนมันไม่มีคำตอบของความคิดสักทีเพราะมันเป็นความคิดที่มันปรุงขึ้นมาจากใจของเราเองอย่างเงี้ยค่ะแต่กลายเป็นว่าธรรมะมันมีคำตอบให้เราหมดเลย
อืม อืม จิต อืม ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นการเข้าไปข้างในจิตใจที่ไม่ใช่มาจากการตอบจากความคิดนะคะ
เวลาในวันนี้นะคะก็หมดลงแล้วค่ะเราพูดคุยกับน้องก้อยก็เป็นเทปที่2นะคะเหลืออีก1เทปนะคะคือวันเสาร์หน้าค่ะแล้วก็วันพรุ่งนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นวันแห่งความรักด้วยแม่เคยคิดถึงเรื่องความรัก
ครับ อืมตาเป็นประกาย
<laughs> คือใครสงสัยเหมือนกันนะเขาบอกว่ามีรักที่ไหนก็มีทุกข์ที่นั่น
เออ
แล้วก็ขบคิดนะแล้วทำไมคนเนี่ยนะคะจึงชอบมีความรักกันจัง
เออ
ทำไมไม่กลัวความทุกข์นะคะแต่ว่าพอมาถึงวันนี้ละ
เออ ครับ
นะวันนี้ละแล้วก็คิดว่าความรักเนี่ยก็ยังคงเป็นสิ่งสำคัญอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่สำคัญแต่ว่า มีรักที่ไหนก็ต้องมีความเมตตาอยู่ที่นั่นด้วย
อืม
เมื่อไหร่ที่เราใส่ความเมตตาเข้าไปเนี่ยนะคะความทุกข์ต่างๆเนี่ยมันก็จะลดน้อยถอยลงไป
อืม
มันก็จะกลายเป็นว่าเราอ่ะไม่ได้ไปเรียกร้องจากคนอื่นละแต่ว่าเราเนี่ยจะให้เพราะฉะนั้นนะคะมีรักที่ไหน
ครับ อืม
มีความเมตตาที่นั่นด้วยก็แล้วกันนะคะเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้นะคะใครที่คาดหวังอะไรจากคนรักนะคะไม่ต้องเลยให้เขาก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้รับเหมือนกับที่น้องก้อยบอกเอาไว้นะคะต้องการความรักต้องการอ้อมกอดจากคุณพ่อ
อืม อืม
คิดตั้งนานอ้าวอยู่ๆวันหนึ่งทำไมเราไม่เดินเข้าไปกอดคุณพ่อเอง
อืม เออ
ใช่ไหมคะ ครั้งแรกมันอาจจะยากแต่หลังจากนั้นเนี่ยมันจะง่ายแหละ
เออ ครับ
นะคะ
อ่า
อ่ะก็ติดตามเรื่องราวของน้องก้อยกันต่อในวันเสาร์หน้านะคะวันนี้เราสองคนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่เลยใช่เราเลยเพิ่งมารู้ว่าอ๋อสิ่งนี้ที่เราหาคำตอบอ่ะมันไม่ใช่จากทางโลกทั่วไปหรือการไปแบบไปมีชีวิตทั่วไปอะค่ะแต่มันคือการกลับเข้ามาด้านในของจิตใจตัวเอง
มันมีเทคที่ไหนบ้างเนาะถ้าทุกคนนั่งนะก่อนจะยกแก้วกำหนดลมหายใจเข้าออกก่อนจะดื่มนะครับไม่มีหรอกเลย
เพื่อนบอกว่า ทำงาน จบปริญญาก็ต้องทำงานแต่งงานโน่นนั่นหนูข้ามช็อตเลยไม่ทำงานแต่งงานเลย
มันมีเหตุการณ์หนู มันก็ตลก คือเจอใครเข้ามาจีบแล้วหนูเห็นว่าใช้ได้หนูก็ค
อืม
บแล้วอ้าวไม่ใช่อีกเลิกใหม่อย่างนี้เลยค่ะ
นี่เหมือนเราใช้ความคิดเนาะ
เหมือนหนูจะค่อยๆคัดเลือกสิ่งที่ไม่ใช่ออกจากชีวิต เพราะหนูรู้สึกว่าหนูมีคุณค่าบางอย่างที่ถ้าใครได้เป็นภรรยาแล้วน่าจะแบบโชคดีอย่างเงี้ยในตอนนั้นหนูรู้สึกแบบนั้น
คือตอนนั้นยังมีตัวกูของกู
<laughs> พอดีกันเสมอกันพอๆทั้ง4ข้อเลยเรายังไม่รู้เราเลยเอาซีดีธรรมมาให้เขาแล้วเราโอเคพอเขาโอเคเท่านั้นแหละครบและ4ข้อที่พุทธองค์บอกถ้างั้นแปลว่าใช่แล้วคนนี้แหละ
อืม